สวัสดีจ้า กำลังถ่ายไอ้นี่แม่กาหน่อยๆม่วนนี่มันหน่อย ถ่ายไว้ให้เพิ่นนะถ่ายยายอ้อย
โอ้ยอย่ามาหาทาย
ถ่ายยายอ้อย ไปเก็บผักบุ้งบัดนี้ หาเก็บผักบุ้งจ้า ผักบุ้งก็พู้นแหมอยู่ข้าง พู้นพู้นลงไปใน กลางๆพู้นเป็นแต่ยอดงามอยู่ หาเก็บผักบุ้งไว้ใส่ผัดกินไว้ถ้าลวกกินกับป่นกับ นั่นก็ พี่น้องเอ้ย นี่แหละ
โอ้ยมันเลิกอยู่ที่น้ำนี่ก็ได้
แม่นอยู่ โอ้ยน้ำเลิกมันสิได้สูบออกเบิดทุกงานเดะนี่จั่งสิดำได้น้ำเลิกแรงเนาะ
ลมแท้
จั่งซี้แหละเอ้ย ย่าน บักนาวได้ย่างไปเบิ่งเทื่อบ่มันดกบ่
บ่ได้ยางไปจักเทื่อ
มันไกลเนาะแนมจั่งซี้ก็ย่างไปยากแหม
ตะไคร้บ่มีผู้กินน้ำตายเบิด
มัน อั่น มันย่างไปยากมันอันนั้น มันจื้นมันลม มันน้ำไปบ่ได้ง่ายง่ายดอก จื่นถ่ายอยู่หม้องนี้ล่ะให้พี่ให้น้องเบิ่ง เอ้อ เอ้อ ผักกะแยงมีบ่ ผักฟ้าขะแยงแหม มันย่างไปยากเนาะย้านล้ม ว่างหั้นก็ล้มคุบ ขี้ตมแล้วว่างหั้นคุบน้ำแล้ว ตกน้ำแล้วว่างหั้น โอ้ย นี่แหละ วิถีชีวิตคนบ้านนอกบ้านนาคนอีสานบ้านนาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้สูบน้ำก็สูบ น้ำอยู่พู้น คันบ่สูบออกก็ดำบ่ได้ น้ำมันเลิกแรงน้ำกันนาก็ได้ค่ะ สูบน้ำออก เก็บผักบุ้งเก็บผักบุ้งจ้า ไปย่างบ่ฮอดเถียงนาดอกว่าสิย่างไปเบิ่งต้นบัก อั่นต้นบักนาวบ่ฮอดดอก แค่นี้ก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะ